สวัสดีครับผม ก็มายาม ตุ้มเอี่ยนตุ้มปลาไหลครับ ใส่ไว้หมู่บ้านเนี่ย สองหลังครับผม หลังหนึ่ง แล้วก็หม่องนั้นหลังหนึ่งครับผม เถียงหลานครับโอ้ห้องเนาะ ไปเดี๋ยวไปยามหลังในก่อนครับ โอ้น้ำก็อยากเลิกเด้อ ผมใส่ไว้ คืนหนึ่งกับอีกมื้อหนึ่งนะครับ กับบ่ได้มายามยามมื้อเช้าเนาะ ไปเฮ็ดงานอยู่นะครับ โอ้น้ำก็เลิก เลิกอยู่เด้อครับเด้อ มันย่านหยังดอกย่านแต่โทรศัพท์ นี่ครับใส่ไปนี่หลังหนึ่ง บรรยากาศนิ่มๆเลย อยู่ข้างห้างนกห้างนกหยังบ่ครับผม โอ้น้ำปีครับ นี่ครับ ห้างนกหยังบุ ผมว่ามันห้างนกไก่นาแหละนี่ มันนกไก่นากับนกเป็ด นี่ครับผม ตุ้มเอี่ยนตุ้มปลาไหลครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม จำจาก YouTube หมดแล้วพี่น้อง เหงื่อก็เป็นขี้กระเดือนเนอะ จักสิมีบ่ล่ะ โอ้โห พี่น้อง บ้า เข้าท่าเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับนี่ พี่น้องเอ้ย ได้ผลดีผม สานี่มาใส่ประจำนะครับเด้อ มาใส่ประจำครับ บ้าดีจังสิติ ตุ่มผมก็ใส่แต่บางลั่นนะครับ บ่เคยท่านได้ใส่ตุ่มจักเถื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังกันครับสิมีโตป่ะ โอ้เข้าท่าเข้าท่า ได้การครับผมได้การ ว่า มาแล้วล่ะตัวนึงฮะ ไปใส่ก่อน ว่างมันยังไม่จีบออกบ่ ว่างมันนี่ก่อน จีบออกดอกเนาะ เบิ่งหลังนี่เบิ่ง มีเวลาหลังเนาะก็เป็นเอียงแรงยงแข้งแรงยงสิเนาะ ส่งสิบ่คือ เนาะ มีจัดพี่น้อง บ่เขาครับผม เขาตัวเดียวเลยคือ ใส่ไปสองหลังครับ เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่พี่น้องปลาไหล เนี่ยผม เขาลังไงผมนี่บัด โอ้ เป็นไงพี่น้อง เขาท่าบ่ นะครับ ยามแลงๆ ครับผม พี่น้อง ได้อยู่เด้อพี่น้อง ตัวหนึ่ง กะ ตัวกะใส่ได้ครับผม บ่ถือว่าตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม บ้า งานี่ผมก็เฮ็ดเอาเด้อพี่น้อง นี่ครับ เข้าท่าไป แจ๋วๆ ครับ ไป จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องเด้อ อีสาน 100 เปอร์เซ็นต์ คือเก่านะครับผม เดี๋ยวผมจะเฮ็ดแบบหลายๆ หลายๆ หลังครับผม อันนี้ผมก็หาเฮ็ดได้สองหลังครับผม ได้ผลแล้วครับ ได้ผล จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจลูกอีสาน 100 เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ